ขอต้อนรับเข้าสู่วังวนไดอารี่ ก่อนที่จะไปรับชมคลิป อย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ ดงชาวบ้าน เมื่อปี 2002 ตอนนั้นผมอายุ 16 ปี ยังเรียนอยู่ชั้นม.4 อำเภอที่ผมอยู่เป็นอำเภอเล็กๆในภาคเหนือที่ค่อนข้างไกล ไม่มีร้านสะดวกซื้อ ไม่มีร้านค้ายามราตรี มีร้านขายของชำเพียง 2-3 ร้านเท่านั้นเอง เอาง่ายๆคือมันยังไม่มีความเจริญเลยครับ หมู่บ้านที่ผมอยู่ห่างจากตัวอำเภอประมาณ 5 กิโลเมตร เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ทุกคนในหมู่บ้านรู้จักกันหมด ไม่ว่าใครทำอะไรที่ไหนก็รู้กันทั้งหมู่บ้าน ชาวบ้านประกอบอาชีพทำนาทำไร่เป็นส่วนใหญ่ ในหมู่บ้านของผมจะมีจุดศูนย์รวมที่ชาวบ้านมักจะมาเจอกัน ปรึกษาหารือกัน นั่นก็คือวัดที่ตั้งอยู่กลางหมู่บ้าน และก็จะมีอีกสถานที่หนึ่ง เป็นที่ที่ชาวบ้านทุกคนรู้จักดี และเป็นที่ที่ทุกคนไม่อยากย่างกายเข้าไปใกล้เท่าไหร่นัก ไม่ใช่สุสานนะครับ แต่ที่นี่เขาจะเรียกว่า ดงชาวบ้าน ดงชาวบ้าน ลักษณะเป็นเนินป่าเขาลูกเล็กๆ อยู่ทางท้ายหมู่บ้าน ตั้งเด่นอยู่กลางทุ่งนาที่ห่างไกลผู้คน รอบๆจะเป็นลำห้วยเล็กๆ มีดงกล้วยล้อมรอบปะปลาย เงียบเย็นและวังเวงอย่างบอกไม่ถูก กลางดงชาวบ้านจะมีศาลเก่าๆขนาดใหญ่ทำจากไม้ รอบๆเต็มไปด้วยกระถางธูป ผ้าเจ็ดสีแบบเก่าๆ และพานวางข้าวของต่างๆ สถานที่แห่งนี้ถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน เป็นที่ที่รวมผีบรรพบุรุษที่คอยปกป้องหมู่บ้าน ชาวบ้านมักจะมาหาที่นี่เพื่อบนบานศาลกล่าว ไม่ว่าจะเป็นสอบเข้าทหาร ลูกหลานสอบเข้ามหาลัย เดินทางต่างประเทศ ส่วนมากจะเป็นงานใหญ่ๆ บนแต่ละทีก็จะมีการมาเลี้ยงแก้บนที แล้วเวลาจะเลี้ยงไม่ได้ทำแค่ในครอบครัว แต่ที่นี่จะจัดเป็นงานใหญ่คือมาช่วยกันทั้งหมู่บ้านเลย เรื่องที่จะเล่ามันเกิดขึ้นในวันหนึ่ง วันที่ลุงผมสอบติดนายทหาร จึงมีการแก้บนที่ดงชาวบ้านกัน ญาติพี่น้องผมมากันเยอะมาก งานเลี้ยงแบบนี้ทุกคนไม่ได้สังสรรค์เฮฮากันนะครับ เพราะงานเลี้ยงดงชาวบ้านไม่ใช่งานลื่นเริง เรียกแบบบ้านๆก็คือ งานเลี้ยงผีที่ค่อนข้างจะเงียบ วังเวง และน่ากลัวสำหรับเด็กวัยรุ่นแบบผม ในงานก็จะมีพวกหัวหมู เนื้อวัวสด เลือดสด ของคาว ของหวานต่างๆนานา บรรยากาศในดงชาวบ้านก็เย็นเยือกมากๆทั้งที่เป็นหน้าร้อน งานเลี้ยงมีตั้งแต่เช้า กว่าจะเสร็จพิธีก็เกือบเที่ยง ทุกคนก็เก็บข้าวเก็บของออกมาจากดงชาวบ้าน แล้วเอาของสดไปทำกินกันที่บ้านต่อ พอกลับมาถึงบ้าน พวกผู้หญิงก็จะเข้าครัวกัน หนึ่งในนั้นมีอยู่คนหนึ่งที่มีศักดิ์เป็นน้าของผม เรียกเขาว่าพี่แอลครับ พี่แอลแกนั่งหั่นหมูอยู่ดีๆ แกก็เอามีดปักลงเขียง แล้วก้มหน้า หายใจฟืดฟาดเสียงดัง จนทุกคนต้องหันไปมอง รวมทั้งตัวผมด้วย ป้าคนหนึ่งก็ถามว่า แอลเป็นหยังนี่ แต่พี่แอลกลับเงียบ ไม่มีเสียงตอบกลับใดๆ สักพักแกเอามือเอาเท้ากวาดของที่อยู่ตรงหน้ากระจัดกระจายหมด ทุกคนต่างพากันตกใจ ป้าผมเลยใช้ผมให้ไปเรียกลุงมาดู พอผมกับลุงมาถึงภาพที่เห็นคือ พี่แอลแกทำท่าทางเหมือนนางรำครับ ตั้งท่าฟ้อนแบบแปลกๆหลังแอนแอนค้างไว้อยู่อย่างนั้น ทุกคนเห็นก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้เลย สายตาแกมองขวางมาก ดูจิตหลุดล่องลอย บรรดาป้าๆผู้หญิงเห็นต่างก็กลัว ร้องไห้ ยกมือไหว้กันใหญ่ จนคนที่เป็นคนทำพิธีเลี้ยงผีประจำหมู่บ้านมาถึง เข้ามาถามมาคุยด้วย พี่แอลแกก็ถุยน้ำลายใส่อย่างเดียว และแสยยิ้ม คือไม่รู้จะอธิบายยังไงให้เห็นภาพ แต่พี่แอลตอนนั้นน่ากลัวมากๆ แกยังคงตั้งท่าฟ้อนแบบแปลกๆ ถามอะไรไปก็ไม่ตอบ เอาแต่กรีดและหัวเราะท่าเดียว ผ่านไปสักพัก กลุ่มผู้เฒ่าประจำหมู่บ้านก็ตามมาสมทบ จุดธูปปักลงตรงหน้าพี่แอ๋ว พนมมือ พร้อมกับสวดอะไรสักอย่างงึมงึมงำงำปรากฏว่าพี่แอ๋วแกล้มลงไปนอนกองที่ผืนตรงนั้นเลยครับ ทุกคนก็รีบเข้ามาปฐมพยาบาลกันใหญ่ พาไปบ้านที่พัก สรุปพี่แอ๋วสลบไป1 วันเต็มๆ ใครๆต่างก็บอกว่าพี่แอ๋วโดนผีเข้า ญาติๆผมก็เฝ้าสังเกตอาการ จนพี่แอ๋วตื่นขึ้นมาในอีกวัน แกก็อาละวาดใหญ่เลยครับ พูดจาไม่รู้เรื่องเลย กระโดดไปกระโดดมาเหมือนลิง ส่งเสียงร้องกรีดและหัวเราะตลอดเวลา ใครเข้าใกล้จะกัด เจอถุยน้ำลายใส่ตลอด เป็นภาพที่น่ากลัวมากๆ สายตาแกมือลอย ผิวเริ่มเหลืองหมด จากเดิมที่เป็นคนผิวขาว ผู้ชายจะเข้าไปจับยังโดนสะบัดปลิวกันออกมา ผมจำได้ว่าต้องใช้ผู้ชาย 5-6 คน ช่วยกันจับพี่แอ๋วมัดติดกับเสาไว้ ผมนี่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นเลยอยู่ดูตลอด ทั้งที่เด็กคนอื่นไม่มีใครกล้ามาดู เย็นนั้นผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านเขาเลยประชุมกันเพื่อจะทำพิธีบางอย่างที่เรียกว่า ผีหม้อนึ่ง ทำกันที่บ้านพี่แอ๋ว คนทำพิธีเป็นคุณยายที่เป็นที่เคารพประจำหมู่บ้าน4 คน นั่งล้อมหม้อข้าวนึ่งที่ผูกกับผ้าขาวม้าบริกรรมคาถาเชิญผี สักพักคุณยายทั้ง4 คนก็จับผ้าขาวม้าที่ผูกติดหม้อนึ่งครับ สักพักหม้อนึ่งดิ้นใหญ่โดดโยงเยงเลย คุณยายท่านหนึ่งก็ถามว่าเกิดอะไรกับพี่แอ๋ว จากนั้นหม้อนึ่งก็จะเริ่มเหวี่ยงและวาดลงกระบุงข้าวเปลือกที่เตรียมไว้ ถึงตรงนี้พี่แอ๋วเอาแต่กรีดครับ สักพักหม้อนึ่งก็พาคุณยายที่ทำพิธี โดยดึงคุณยายทั้งสี่ลุกเดินไปทั่วห้องของพี่แอ๋ว แล้วหม้อนึ่งก็เริ่มเหวี่ยงตัวไปที่ตู้เสื้อผ้าตีตู้เสื้อผ้าใหญ่เลย ญาติๆที่ดูอยู่ก็เลยเปิดตู้เสื้อผ้า พบกองเสื้อผ้าที่พี่แอ๋วใส่เมื่อวาน หม้อนึ่งก็เริ่มตีๆลงบนกองเสื้อผ้าของพี่แอ๋ว ป้าอีกคนเขาเลยมาค้นในกองเสื้อผ้าล้วงไปในกางเกงพี่แอ๋วปรากฏว่าเจอสิ่งของอย่างหนึ่งเข้าครับ เป็นสร้อยคอทองแดงหนึ่งเส้น หม้อนึ่งจึงสลบลงบรรยากาศตอนนั้นเงียบขึ้นมาทันใด พี่แอ๋วตะโกนออกมาเป็นเสียงผู้ชายว่า ของหามึงเอาของหามายะหยังซึ่งเป็นภาษาเหนือ ภาษากลางคือ ของกูมึงเอาของกูมาทำไม จากนั้นพวกญาติๆจึงรีบเอาสร้อยหนีไปคืนดงชาวบ้านพร้อมกับทำพิธีขอขมาพี่แอ๋วถึงเริ่มสงบลง แต่หลังจากวันนั้นมาพี่แอ๋วแกก็ไม่ปกติอีกเลย กลายเป็นเหมือนคนสติไม่ค่อยดีไม่ค่อยสมประกอบ ชาวบ้านต่างก็พูดกันว่า นี่ล่ะนะไปขโมยของจากดงชาวบ้านมาเขาก็ตามมาทวงคืน เรื่องนี้ทำเอาคนในหมู่บ้านพูดถึงกันไปอีกเป็นเดือนๆป้าบางคนเล่าว่า ตอนที่เจอสร้อยในกระเป๋ากางเกงแกเห็นว่ามีเงาคนดำๆเต็มบ้านเลยยืนล้อมพี่แอ๋วอยู่น่ากลัวมากๆยายที่ทำพิธีท่านหนึ่งก็กล่าวว่า ผีหม้อนึ่งบอกว่า พี่แอ๋วแกปวดฉี่ตอนอยู่ในงานเลี้ยงที่ดงชาวบ้านแกเลยไปฉี่ แล้วไปเจอสร้อยที่เขาเอามาถวายแกอยากได้เลยขโมยมา แถมฉี่กลางดงชาวบ้านที่ไม่ได้ขอขมาเลยเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละ ตอนแรกพวกเขาจะเอาชีวิตพี่แอ๋วด้วย แต่เจรจาขอชีวิตพี่แอ๋วไว้และขอขมาไป นี่เป็นประสบการณ์แรกที่ผมเห็นคนโดนผีเข้าแบบจะๆตั้งแต่เริ่มจนจบเลยล่ะครับ มันน่ากลัวมากและเหลือเชื่อมากๆที่เห็นคนที่เรารู้จักเปลี่ยนแปลงไปแบบสิ้นเชิง และปัจจุบันนี้พี่แอ๋วแกก็ยังไม่หายดีนะครับ ถึงกับต้องเข้าโรงพยาบาลจิตเวชเลยทีเดียวน่าสงสารแกมากครับ และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงไปเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะชอบกันนะครับ ผิดเพี้ยนไปแต่อย่างใดแอดมินก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ร่วมสนุกได้โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคย หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะหลอนไปกับพวกเราในค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ